สวัสดีครับวันนี้ก็เข้ากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับเดินทางมาจากสุโขทัยนะครับด้วยลูกหลานไม่นั่งรถด้วยแล้วนะครับเพราะว่าเหม็นเหม็นมากๆนะครับตอนนี้ก็เข้ามาที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเพื่อทำการแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับด้วยการรื้อแผ่น พี วี ซี ที่อยู่ใต้คอนโซลออกนะครับแล้วทำการแดมด้วยแผ่นแดมอ่า Data System นะครับที่ให้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยและกันความร้อนได้ถึงสองร้อยองศาเลยนะครับเพิ่ม ให้รถคันนี้กลิ่นหายแล้วก็เงียบขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับทำการ รื้อนะครับ แล้วการแดมแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นของ Ford Ranger ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราทำการปิดรูตรงนี้นะครับดึงปลั๊กออกนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีลมภายนอกเข้ามานะครับเพราะว่าปลั๊กตัวนี้ชอบเสียนะครับปลั๊กลมลมนอกที่เป็นออโต้นะครับเราแดมแผ่นแดมลงมาถึงที่พักเท้าแบบนี้นะครับนะฮะได้ความเงียบเต็มที่ความเย็นเต็มร้อยนะกันความร้อนได้ถึงสองร้อยองศาด้วยนะครับนี่คือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะครับ นี่นะครับตู้ที่เราช่างแบงค์ไปผ่าล้างนะครับก็มาทำการหุ้มโฟมแบบนี้นะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับแล้วจะไม่มี การยุ่ยสลายอีกต่อไปนะครับเราก็ต้องไม่ต้องสูดดมผงพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ขึ้นคอนโซลเสร็จนะครับ
รถฟอร์ดที่เข้ามาแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับ ไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ ติดปกตินะครับ แต่ติดปกตินะครับนี่นะฮะเข้ารูปทุกอย่างนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ทำการเก็บสายกล้องให้กับท่านลูกค้าอย่างเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียในรถให้กับท่านลูกค้ากันนะครับ
รถ Ford Ranger ที่เข้ามาทำแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ Ford Ranger Ford Fiesta Ford Focus Ford อ่า Everest นะครับแล้วก็ BMW หนึ่งหนึ่งหก ไอ BMW สามสองศูนย์ ดี นะครับ ก็มีกลิ่นเหม็นอับชื้นเช่นกันก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเมื่อเราทำแก้คอนโซลเสร็จประกอบเสร็จล้างแอร์เสร็จนะครับเราจะมาอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้นะครับนี่นะฮะเราจะอบแบบนี้นะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนะฮะ ด้วยฟันโทนไซนะครับของเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นการแก้กลิ่นแก้เชื้อแบคทีเรียนะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ในรถลูกค้าแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับลูกค้าท่านไหนถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับบันทึกเป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับดูใหม่วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue.